โยมนะข้างใน ระมัดระวังไฟด้วยโยม
ยานใหม่ต้นใหม่ ง่ายยานใหม่ต้นใหม่ ใหม่
ที่เสียบตรงนี้ก็ได้นี่ ไปแล้วหยกมันอยู่ใกล้ๆพระดีกว่า
คุณพี่คะ คุณพี่คะ เราไม่รู้ ต้นไม้ตาเกน
นั่นคนนั่น
โอนิเมะ กัดไอ้เรียบเป็น
เจ้าใจเกิน
ท่านบอก ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ยมังคลานิสัจจานิตวาปเนโตตันเตยสาภวตุเต นิเยตาติพุทธชยมังคลาชยมังคลากยันโนโมนิยโมเลสักยาตังนันติวันตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสจยมัง เดี๋ยวโยมจะจัดสวนโยมนะน่าจะเป็นหญ้ากับต้นไม้บางส่วนนะต้นไม้ไม่สูงเดี๋ยวต้นไม้ทางทิศเหนือของ สำนักงานจะตัดนะโยมเด้อจะตัดให้มันเรียบนะ ตัดบางส่วน อันนี้ก็แจ้งเพื่อทราบนะโยมนะ แล้วก็มีสายไฟ ที่กิ่งไม้ต่างๆมันไปทาบนะ ท่านหลวงพ่อพระครูวิรกิจชลธารท่านบอกว่าเราจะให้หลวงพี่แต่งนะแต่งตามสายไฟ นะมันอาจจะช็อตนะโยมนะกิ่งมันทาบนะกิ่งมันทาบ นายโยมพ่อเจ้าของรถไถเด้อ รีบเอารถไถมา รถไถเราเอามาไถเอามาปรับ ปรับดินหน่อยนะ ปรับพื้นที่นะ ไม่มีค่าน้ำมันเบิกกับท่านรองแดง เทวดาก็มีแรงใจเลยนะ สาธุหนึ่งร้อยบาท
ตั้งใจเหลือเกิน ตั้งใจเหลือเกิน
หกพันแปดร้อยยี่สิบบาท หกพันแปดร้อยยี่สิบบาท เท่าไหร่สองร้อย หกพันเก้าร้อยยี่สิบบาท ใช่ไหมน่าจะใช่ มาหาโพลซีในหอมือเด้ออีกสองพัน มามาช่วยกันนะจะได้รถหนึ่งเลย การสั่งเดี๋ยวมาหาสิยา สาธุ มาด้วยไพ่ลูกเอาหา อ่ากระยมในหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อ่ากระยมในอีกหนึ่ง อ่ากองกรีนที่กัน อ่าตอนนี้เอาเอาตอนนี้สาธุเลย อ่าจงพบนะเออ อ่าคุณพ่อทายกอีก อ่าพ่อทายกอีกหนึ่งร้อยบาทเนาะ อ่าจะจะหมดแล้วโยมนะ พรุ่งนี้ใส่บาตรที่วัดพระ ปูนตอนนี้ ได้เกือบ เหลืออีกประมาณพันพันกว่าบาทนะโยมนะ พัน พันหกพันห้านี่แหละนะจะถึงเลย ขาดอีกสามหมื่นกว่าบาทก็น่าจะเต็มนะเพราะว่าเราใช้ประมาณยี่สิบคิว มาแล้วคุณแม่อุ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีชมพูบ้างสาธุ ฮะ แม่สะเอบอกจักบาท โมยปี เมสาเนจัง
กลับวันไหน
กับสิบเอ็ดกันยาเออสิงหา
เออ ในหน้าหนูข้ามไปสุดก็ถึงเรา